มาล้างมัด เดี๋ยวก็ไปเก็บบักพริก เก็บบักพริกแล้วแล้วก็เข็นหญ้าอยู่ใต้ต้นบักพริกกับโลกสันทั่ว
เดี๋ยวก็จ่มมาเมีย
เออ เดี๋ยวก็จมมาเมียยางมา
เออ แม่น
มาพ่อพญายห้อมอยู่หน้าแม่อุ่น
เออ เออ
ก็เลยได้ขี่น้ำเพลินมาสันตัว
เออ แล้วก็จ่มมาเมีย
อืม
มาฮอดบ้านก็จ่มมาเมียแต่ไปเห็น
เออ นั่นละกูเว้าคอมเมนต์เออ
ไปเห็นกกไม้แล้วเฮ็ดได้ แต่มาฮอดบ้านเราจ่มมาเมีย
เออ เออนั่นละนั่นละกูสิคอมเมนต์ให้มึงนั่นน่ะกูสิคอมเมนต์ให้มึง
เอ อ เอ้ ยแม่นบ้าพี่น้อง
กูอยากหัวได้บาดนี้
เอ
คอมเมนต์ให้
อ ไปเห็นไปฮอดหน้าเด้ไปได้ ไปฮอดหน้าน่ะน่ะ
เออ
เห็นหญ้ากะลกหญ้าเห็นบักพริกกะเก็บหน่วยบักพริกเห็นบักเขียกะเจ็บบักเขีย
เออมาขายตัว เออสันตัว
อย่ามาฮอดบ้านแล้ว เมียบัดนี้แต่ว่าเมียบัดนี้แต่ว่าตอนเห็นกกใหม่บ่เมีย
เออ เออ เออจังว่าล่ะ
เออมาฮอดบ้านแล้วก็จะมาเมียเป็นจังซั่นผู้เฒ่า
อืมก็จังซั่นตัวเออ
เนี่ยเพิ่นค่อยเอิ้นว่าผู้เฒ่าเนี่ย อะไรละแล้วบัดนี้ชวนกันกินข้าวหมดแต่สี่โมงแล้วนะชวนกันกินข้าว
เออ
กินอีหยังตะเว้นแท้เดี๋ยวนี้
ยานี่ขายหนาไปละบัด
โอ้ย เราขายนานเนี่ย
นั่นล่ะคอมเมนต์คอมเมนต์เนี่ย
ยาว่าผู้ใดเบิ่งแน่ว่าซั่นผู้ใดเบิ่งแน่มันไปฮอดไสเนี่ยคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะฉันสิได้บอกยาว่า ยาผู้นี้เด้อยาจันเนี่ย
อีปอบมึงขายหนาไปละบัด
เพิ่นว่าผู้ใดเห็นแน่ว่าซั่น เออ เห็นเมื่อทั่วประเทศเห็นฮอดเมืองนอกพู้นล่ะ
เออ
ห่วย
เอากระจายแล้วเฮาเอาคอม
ขายหนาตัวนี้
ขาย
เมนต์แหม่
<laughs> ขายหนาตัวนี้
คอมเมนต์แหม่ ขายจังไหนคอมเมนต์แหม่เห็นไปเห็นทั่วดุลก็ดีแล้วตัวเออ
ก็เห็นหมดทั่ว โลกพู้นน่ะผู้ใดเปิดมาเห็นหมด เออ
ซุ่มอยู่บางปะกงเห็นเขาสิว่าอีแม่ตัวนี้
เห็นหมดเห็นเขาก็จะได้ว่ายาแข็งแรงอยู่สิได้ตัว
เออก็จังซั่นล่ะเนาะ
เออพูนเห็นฮอดลำพูนลำปาง
อืม
มือว่านนั้นโทรไปสั่งบักลำไยอยู่เพิ่นส่งมาแล้วเพิ่นอันไปที่นี่บอกเอาเงินให้ยายเลยว่าซั่น
เขาก็สิโทรบอกกันตัว
เอาเอาส่งไปให้นี่
เออ เพิ่นส่งมาแล้วส่งมามาวันอันฮัลโหลหมากยำหมากลำไยอยู่ลำพูนมันถือกว่าเตอันส่งมาให้แน่สิจ่ายค่าส่งให้ดอกก็เลยว่าเพิ่นก็เลยส่งมา
ส่งแล้ว
อืม
บัดนี้ก็สิเสียค่าส่งตัวบ่เสียค่าบักลำไยเพิ่นว่าเพิ่นให้เสียค่าส่งเอาเพิ่นว่า
จักบาทบัด
ร้อยห้าบาท
โอ้ อุ้ยนั่นเขาขึ้นได้ค่าน้ำมันบอก
ฮะเอาค่ารถแม่
เขามาส่งเขาได้
ก็ค่ารถส่งพัสดุแม่
นั่นแหละ
เออ
อุ้ย
ก็เขาก็คิดคิดตัวเนาะ
อืม
เขาเพิ่นบอกว่าบักลำไยถือกหนูก็เลยคิดพ่อหนูก็เลยโทรไปบอกเล่าว่าบักลำไยมันถือเขาว่าบักลำไยถือมันก็สิโยนทิ้งเขาว่ามันหลายอะไรมันหล่น
เออมันหลาย
เพื่อจังเข้าบักม่วงวันหนึงที่เข้าบักม่วงหลายๆนั่นล่ะคือกัน
เออนั่นล่ะเห็นบ่โยนลงไปหั่น
เอ อจากว่าเทิงถิ่มเทิงเนาเทิงกวนเทิงหยัง
เออ
ไปทั่วที่ทั่วแดนอันนี้บักลำไยเพิ่นมันก็สิหลายมันสิหล่น ปฏิมาฮอดบ้านเฮาเฮาบ่ปลูกไหมมันก็แพงตัวบ้านเพิ่นมันก็ถือกันตัว
เออ แม่นแล้ว
ก็เลยบอกเพิ่นสร้างมาส่งมาให้กินตัว พี่น้อง เอาเอาแค่นี้ละค่ะยาสิไปหาได้กินข้าวแล้วหัวแต่สี่โมงแรกสิไปกินข้าวพี่น้องบ๊ายบายจ้า
เออ ว่าสิอั่น